สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเรื่องเหรียญกษาปณ์ต่างประเทศและเงินตราต่างประเทศนะคะ วันนี้เราก็จะนำเหรียญต่างประเทศรุ่นเก่านะคะ ปี หนึ่งเก้าแปดห้า ของประเทศอังกฤษนะคะ มาให้ได้รับชมกันนะคะ กับ MoonStar Channel ด้านหน้าเหรียญก็จะมีภาพนะคะของควีนอลิซาเบธที่สองนะคะ ด้านหน้าพระรูปมงกุฎที่สามของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองนั่นเองนะคะ ขอบเหรียญหนานะคะรุ่นนี้ ทรงหันหน้าไปทางขวานะคะ สวมมงกุฎแห่งรัฐจอที่สี่ ตำนานรอบ จะมีตัวอักษรนะคะของอลิซาเบธปี หนึ่งเก้าแปดห้า โดยพระคุณของพระเจ้าราชินี เป็นผู้พิทักษ์แห่งศรัทธา อลิซาเบธที่สอง สวยงามนะคะ วงรอบก็จะมีไข่ปลานะคะ ขอบเหรียญเต็มย้อนกลับเหรียญก็จะมีภาพนะคะ เป็นต้นหอมนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของเวิลด์ ล้อมรอบด้วยราชมงกุฎ จะมีตัวอักษร one pound นะคะ จะมีตัวอักษร one pound อยู่ด้านขอบล่างนะคะ จะเป็นต้นหอมต้นใหญ่นะคะ ชัดเจนมากเลยนะคะและจะมีตัวอักษรด้านขอบเหรียญนะคะ ขอบเหรียญจะมีคำแปลคือฉันจริงกับประเทศของฉันนั่นเองนะคะ ซึ่งขอบเหรียญจะมีบอกอย่างนั้นนะคะ ถือว่าเป็นอีกเหรียญกษาปณ์นะคะ รุ่นเก่าที่มีราคาแพงพอสมควร ถ้าผู้ใดได้พบเจอก็ควรเก็บสะสมไว้นะคะ สำหรับเหรียญนี้ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนักสะสมเหรียญเก่า ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างประเทศนะคะ อาจตามหาเหรียญแบบนี้หรือปี หนึ่งเก้าแปดห้า นี้ สามารถได้ราคาแพงก็เป็นไปได้นะคะ สำหรับเหรียญนี้ทางต่างประเทศ ส่วนมากก็จะหาเอาไปทำแหวนนะคะ ทรงเกลี้ยง ดูแล้วจะเก๋ไก๋ไปอีกแบบนะคะ ด้วยโลหะเป็นทองเหลืองนิกเกิลมูลค่า หนึ่ง ปอนด์เหรียญนี้ เส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบสองจุดห้า มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ เก้าจุดห้า กรัมนะคะ สำหรับเหรียญนี้ ความหนาของเหรียญอยู่ที่ สามจุดสิบห้า นะคะ ซึ่งขอบเหรียญมีอักษรจารึกไว้ทรงเป็นรูปกลมนะคะ ณ วันนี้ค่าเงิน หนึ่ง ปอนด์เท่ากับ สี่สิบห้าจุดหกแปด บาทไทยนั่นเองนะคะ จะเป็นอีกสกุลหนึ่ง ที่นำมาเก็งกำไรได้นะคะ อีกเช่นกัน ทุกอย่างอยู่ที่เรานะคะ ถ้ามีเงินเย็น สักก้อนหนึ่งนะคะ จำนวนหนึ่งก็สามารถนำไปซื้อค่าเงินมาทำกำไรได้แล้วนะคะ เราจะเป็นสื่อกลางให้กับทุกๆท่าน ที่ได้รับชมคลิปนี้นะคะ เห็นไหมคะ ขอบเหรียญหนามากเลยนะคะ สวยงามนะคะ ไม่ว่าด้านหลังและด้านหน้านะคะ ก็จะมีรูปไข่ปลารอบทั้งสองด้านเช่นกันนะคะ ทรงหันพระพักตร์ไปทางด้านขวานะคะ สวยงามนะคะ เหรียญนี้ก็ราคาแพงนะคะ สำหรับผู้ที่ตามหานะคะ เหรียญอลิซาเบธที่สอง ซึ่งเหรียญจะมี ส่วนประกอบเป็นทองเหลืองนะคะ เลย ทำเป็นแหวนดูแล้วสวยงามเก๋ไก๋นะคะสำหรับเหรียญหนึ่งปอนด์นี้นะคะ ต้นหอมจะล้อมรอบด้วยมงกุฎนะคะ หายากนะคะเหรียญแบบนี้ ช่วงนี้ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันให้มากนะคะ เราจะผ่านโควิดไปด้วยกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ถูกใจ ให้กันและกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปกับ MoonStar Channel สวัสดีค่ะ